ประสบการณ์สุดหลอนที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับผมเชื่อว่าอาชีพที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนมีโอกาสไม่น้อยเลยนะครับที่จะได้พบเจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝันอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่แปลกประหลาดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันรวมถึงเรื่องราวเหนือธรรมชาติหรือที่พวกเราเรียกกันว่าผีนั่นเองประสบการณ์ในวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับ ผู้ชายคนนี้ประกอบอาชีพขับรถรับจ้างหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์เขามีลูกค้าประจำอยู่หนึ่งคนที่ในทุกเดือนต้องขับรถรับส่งกันอยู่โดยตลอดและเป็นแบบนี้มานานหลายปี แต่มีอยู่วันหนึ่งครับการรับส่งในครั้งนี้ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นจนทำให้เขาต้องหยุดรับส่งลูกค้าประจำคนนี้ไปตลอดกาลแค่ฟังเนื้อเรื่องย่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณป้อม เป็นประสบการณ์โดยตรงที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง คุณป้อมได้เล่าให้ฟังว่าตัวของคุณป้อมเองนั้นทำอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในเขตเทศบาลของตัวเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ เขาทำงานนี้มานานมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ ด้วยความที่เป็นคนพื้นที่บวกกับประสบการณ์ที่ช่ำชองทำให้คุณป้อมรู้จักเส้นทางแทบทุกสายถนนเส้นไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเส้นไหนหมาดุหรือว่าเส้นไหนเปลี่ยวจนไม่น่าเข้าไป คุณป้อมเองจะรู้ทั้งหมดครับ ชีวิตของอาชีพคนขับรถวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อน เวลาส่วนใหญ่ของการทำงานจะอยู่ในช่วงตอนกลางวัน เริ่มต้นตั้งแต่เช้าตรู่ คอยรับส่งผู้คนที่กำลังเดินทางออกไปทำงาน พักกินข้าวเที่ยงอยู่ที่วินรวมถึงนอนกลางวันที่ใต้ต้นโพ รับลูกค้าแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเมื่อเข้าสู่ช่วงตอนเย็น เมื่อลูกค้าบางตาถึงจะกลับบ้านไปพักผ่อน คุณป้อมเองเป็นคนเงียบๆใช้ชีวิตแบบสมถะ เป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องราวลี้ลับไม่ชอบฟังเรื่องผีรวมถึงไม่อยากยุ่งกับอะไรที่มองไม่เห็น เพราะเขาเชื่อว่าถ้าเราอยู่ของเราดีๆไม่ไปยุ่งกับใครหรืออะไรที่เหนือธรรมชาติสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะไม่เข้ามายุ่งกับเรา แต่ใครจะไปคาดคิดนะครับว่าถึงแม้เราจะอยู่ของเราเฉยๆ เรื่องแบบนี้มันก็เข้ามาหาโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในวันวันหนึ่งครับ ตามปกติแล้วคุณป้อมจะมีลูกค้าประจำอยู่เพียงไม่กี่คน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพี่นิด ลูกค้าประจำที่รับส่งกันมานานมากกว่าห้าปี บ้านของพี่นิดอยู่ที่ต่างอำเภอห่างจากตัวเมืองออกไปประมาณสักยี่สิบกิโล เธอประกอบอาชีพเป็นช่างเย็บผ้าทำงานอยู่ที่บ้านเป็นหลัก พี่นิดเองมักจะเดินทางเข้าเมืองเพื่อมาซื้อผ้าหรืออะไรที่จำเป็นเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง และในทุกครั้งเธอมักจะใช้บริการของคุณป้อมให้ไปส่งที่บ้านในช่วงเวลาตอนบ่ายอยู่โดยตลอด โดยระยะทางที่ค่อนข้างจะไกลครับทำให้คุณป้อมเองก็ไม่อยากจะรับงานนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยความที่เป็นลูกค้าประจำใช้บริการกันมาอย่างยาวนาน สนิทกันจนเหมือนคนในครอบครัวไปแล้ว จึงทำให้เขาไม่อยากจะคิดอะไรมากมายและเต็มใจให้บริการอยู่โดยตลอด จนมีอยู่คืนหนึ่งครับเรื่องที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น คืนนั้นคุณป้อมจำได้ดีเลยนะครับว่าเป็นคืนวันพุธปลายเดือนกันยายน เป็นวันที่อากาศเย็นแบบแปลกๆท้องฟ้ามืดครึ้มตั้งแต่ช่วงเวลาตอนบ่าย ไม่มีแดดและเหมือนว่าฝนกำลังจะตก ทำให้วันนั้นไม่มีลูกค้าเรียกใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์สักเท่าไหร่ คุณป้อมเลยกะว่าถ้าถึงช่วงเวลาหกโมงเย็นแล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะมีลูกค้าเขาเองก็จะเลิกวิ่งครับกลับเข้าบ้านนอนดีกว่า แต่ในช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงสี่สิบห้า โทรศัพท์ของเขาก็ได้ดังขึ้น พบว่าคนที่โทรมาก็คือพี่นิดครับ ลูกค้าประจำของเขานั่นเอง พี่นิดได้บอกกับเขาว่า วันนี้เธอออกมาซื้อของช้าครับ กว่าจะมาถึงตัวอำเภอเวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่บ่ายสองไปแล้ว กว่าจะซื้อของซื้ออะไรเสร็จมันก็เย็นมากๆก็เลยอยากจะให้คุณป้อมเนี่ยช่วยขี่รถไปส่งที่บ้านเหมือนเช่นทุกครั้ง คุณป้อมเองดูเวลาแล้วเขาเองก็สองจิตสองใจอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่รับส่งลูกค้าคนนี้ คุณป้อมเองรู้จักเส้นทางไปบ้านพี่นิดเป็นอย่างดีเลยครับ เขารู้อยู่เต็มอกว่าถนนเส้นนี้เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปจะกลายเป็นถนนสายเปลี่ยวเส้นหนึ่งที่ไม่น่าใช้งาน ไม่มีไฟถนนแถมบ้านคนยังตั้งอยู่ห่างกัน ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่แล้วถ้าบังเอิญขี่เข้าไปต้องขนหัวลุกอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยากไปมากสักเท่าไหร่ แต่ลูกค้าประจำก็คือลูกค้าประจำนะครับ ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธยังไงเหมือนกัน บวกกับน้ำเสียงของพี่นิดที่ดูทั้งรีบและก็ทั้งร้อนรน ทำให้คุณป้อมถึงกับนิ่งไปสักพักเลยครับ เขาได้แต่นึกลังเลอยู่ในใจ นึกถึงภาพพี่นิดที่ยืนรอรถอยู่กลางตลาดในตอนกลางคืนเพียงลำพัง ถ้าเขาตัดสินใจไม่ช่วยมันก็คงทำให้รู้สึกแย่อย่างแน่นอน เมื่อคิดได้แบบนั้นทำให้คุณป้อมไม่รอช้าครับ เขารีบตอบตกลงและขี่รถไปที่ร้านในทันที หลังจากที่รับพี่นิดเสร็จแล้วทั้งสองคนก็มุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทาง เส้นทางในช่วงตอนกลางคืนเงียบสงัดแบบที่เขาคาดการเอาไว้ไม่มีผิดเลยครับ บ้านหลายหลังปิดไฟไปแล้ว ร้านขายของชำข้างทางก็ทยอยปิดประตู ถนนสองเลนมีรถสวนมาบ้างประปราย ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีในช่วงเวลาตอนหัวค่ำ แต่หลังจากที่พ้นโค้งใหญ่ไปห่างจากบ้านของพี่นิดไม่ถึงสิบกิโลเมตรทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงถนนทั้งเส้นมืดสนิทไม่มีไฟข้างทางไม่มีรถคันอื่น มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังขับฝ่าความมืดเพียงลำพัง สายลมเย็นพัดแรงขึ้น เสียงใบไม้เสียดสีกันเป็นจังหวะช้าๆราวกับเสียงกระซิบของใครบางคนที่กำลังวิ่งตามหลังมาอยู่โดยตลอด คุณป้อมเองยังคงมุ่งมั่นขี่รถต่อไปโดยที่ไม่พูดอะไร ไม่หันไปมองข้างทางจนในที่สุดจุดหมายปลายทางก็มาถึง บ้านของพี่นิดนั่นเองครับ เขาส่งพี่นิดถึงบ้านอย่างปลอดภัย เธอลงจากรถ กล่าวคำขอบคุณพร้อมกับบวกเงินสินน้ำใจเพิ่มให้อีกหนึ่งร้อยบาท และพูดกับเขาสั้นๆเพียงแค่ว่า เธอเองรู้ดีครับว่าถนนเส้นนี้มันเปลี่ยวแต่คุณป้อมก็ยังอุตส่าห์มาส่งต้องขอขอบคุณมากจริงๆ ทั้งสองคนบอกลากันพี่นิดเดินเข้าไปในบ้านส่วนคุณป้อมก็หันหัวรถออกมา คิดในใจเพียงแค่ว่าต้องรีบเดินทางกลับบ้านให้เร็วที่สุด คุณป้อมบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปบรรยากาศรอบตัวยิ่งน่ากลัวขึ้นมากกว่าเดิมอีกครับ ถนนเส้นนี้ที่ตอนขามายังคงมีรถสวนอยู่บ้างเป็นระยะ ในตอนนี้กลับเงียบสงัดไร้ผู้คน ทุ่งนาสองข้างทางกลายเป็นพื้นสีดำสนิท ต้นไม้ที่เคยเขียวในตอนกลางวันกลับกลายเป็นเส้นสายทึบๆรูปร่างคล้ายกับคนกำลังยืนโบกมือไปมา ไม่มีบ้านหลังไหนเปิดไฟ ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า ท้องฟ้ามืดครึ้มลอยอยู่เหนือศีรษะ ลมพัดแรงขึ้นเหมือนฝนจะตก เสียงรถของเขากลายเป็นเสียงเดียวบนท้องถนน เมื่อเจอแบบนั้นทำให้คุณป้อมไม่ลังเลที่จะบิดคันเร่งให้เร็วขึ้น เขาไม่อยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นานมากเกินไป แล้วทันใดนั้นเองสายตาก็เห็นอะไรบางอย่างอยู่ที่ข้างทาง มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนโบกรถอยู่ เขายืนใต้ต้นไม้ใหญ่ใส่เสื้อยืดสีซีดกางเกงเก่าๆ ผมเผ้ายาวรกรุงรังปิดบังใบหน้า แขนข้างซ้ายแนบลงที่ข้างลำตัว ส่วนข้างขวายื่นออกมาด้านหน้าเพื่อต้องการจะโบกเรียกรถ ผู้ชายคนนั้นยืนนิ่งราวกับรูปปั้นเลยครับ คุณป้อมเห็นแบบนั้นก็ลดความเร็วลง ในใจได้แต่นึกลังเลว่าผู้ชายคนนี้ต้องการอะไร จะรับดีไหมหรือว่าขี่ผ่านไปเฉยๆดี แต่ด้วยความที่โดยส่วนตัวแล้วเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นครับ ภาพของพี่นิดที่ขอให้ช่วยเมื่อกี้แวบลอยเข้ามาในหัวทันที คุณป้อมเองได้แต่คิดว่าถ้าเป็นตัวเองยืนอยู่ที่ข้างทางบ้างเขาก็คงอยากจะให้มีรถคันไหนสักคันหยุดรับเขาไปด้วยเช่นเดียวกัน มองในแง่ดีคิดว่าการขี่รถกลับตัวอำเภอในรอบนี้ก็คงจะไม่เสียเปล่าครับ อย่างน้อยก็ได้ลูกค้าได้ค่าน้ำมันกลับบ้านบ้าง เมื่อเป็นแบบนั้นทำให้สุดท้ายแล้วคุณป้อมจึงตัดสินใจหยุดรถใกล้กับผู้ชายคนนั้นแล้วก็หันหน้าไปถามว่าเขานั้นจะไปไหน ผู้ชายคนนั้นยังคงยืนก้มหน้าไม่มีคำตอบออกมาจากปากแต่อย่างใดครับ เขาเริ่มขยับตัวหลังจากนั้นก็ก้าวขาขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์โดยที่ไม่พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว คุณป้อมบอกว่าสิ่งที่เจอในตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ใช่ลูกค้าคนนี้เป็นคนแรกหรอกนะครับที่เป็นแบบนี้ โดยประสบการณ์การขี่วินมอเตอร์ไซค์มานานมากกว่า ยี่สิบ ปีเขาเจอลูกค้าแปลกๆมานับไม่ถ้วนแล้วครับ มีลูกค้าแบบนี้บ่อยอยู่เหมือนกัน ซ้อนรถไปสักพักเดี๋ยวก็คงจะบอกจุดหมายปลายทางเองแหละคุณป้อมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็บิดคันเร่งเคลื่อนตัวรถออกมา แต่หลังจากที่รถวิ่งออกมาจากจุดนั้นได้ไม่ถึงร้อยเมตร กลิ่นบางอย่างก็ลอยปะทะเข้ากับจมูกเต็มๆมันเป็นกลิ่นเน่า กลิ่นซากสัตว์ที่ลอยเหม็นตลบอบอวนและเย็นเฉียบจนน่าขนลุก กลิ่นนั้นแรงจนเหมือนมันลอยวนอยู่รอบหมวกกันน็อกของเขา วินาทีนั้นคุณป้อมรู้ได้ทันทีครับว่ามีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอน เขาเริ่มหัวใจเต้นแรงเหงื่อซึมทั้งที่อากาศมันเย็นมากๆ แต่คุณป้อมก็ไม่กล้าที่จะหันหน้ากลับไปมอง ยังคงขี่รถต่อไปและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณป้อมขี่ต่อมาได้ราวๆเกือบห้านาทีครับ ทุกอย่างรอบตัวยังคงเงียบสงัด ไม่มีไฟ ไม่มีรถสวนไม่มีแม้แต่ดวงดาวบนท้องฟ้า และทันใดนั้นเองเขาก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมาทันที เพราะว่ารถของเขาที่กำลังขี่อยู่ในตอนนี้มันเบาขึ้นอย่างผิดปกติ ราวกับผู้ชายคนนั้นลุกออกไปแล้ว เมื่อรู้สึกแบบนั้นคุณป้อมก็ไม่รอช้าครับรีบหันหน้ากลับไปมองทันที และสิ่งที่เห็นมันทำให้เขาต้องขนลุกไปทั้งตัวเพราะว่าที่เบาะหลังไม่มีใครเลยครับ ผู้ชายคนนั้นหายไปแล้วไม่รู้ว่าหายไปตอนไหนและหายไปได้อย่างไร เห็นแบบนั้นทำให้เขาถึงกับชะงัก ใจสั่นมือสั่นจนแทบจะจับแฮนด์รถไม่อยู่ เขาพยายามตั้งสติและบิดคันเร่งให้เร็วขึ้น ตั้งใจจะหนีออกจากถนนเส้นนี้ให้เร็วที่สุด ทันใดนั้นเองครับสายตาก็เห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องตกใจอย่างสุดขีด ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่ด้านหน้า มีกิ่งก้านยื่นยาวออกมาปกคลุมเหนือท้องถนน มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้ ขาทั้งสองข้างของเขาแกว่งไปมาอย่างช้าๆ เขานั่งก้มหน้าดวงตาสีดำสนิท จ้องมองลงมาบนท้องถนน ริมฝีปากสีซีดกำลังเริ่มฉีกออกอย่างช้าๆราวกับกำลังยิ้มอย่างสะใจที่ได้หลอกใครสักคนแล้วผู้ชายคนนั้นก็ยกมือขึ้นโบกมือไปมาเพื่อเรียกวินมอเตอร์ไซคันเดิม คุณป้อมเห็นแบบนั้นก็ตกใจจนคุมสติไม่อยู่แล้วครับ เขาร้องตะโกนออกมาเสียงดังลั่นถนน บิดคันเร่งจนรถเกือบจะยกล้อ ขี่หนีออกมาอย่างสุดชีวิตโดยที่ไม่หันหน้ากลับไปมอง เขาบอกว่าชั่วโมงนั้นไม่รู้ว่าตัวเองผ่านอะไรมาบ้างนะครับ มารู้สึกตัวอีกทีก็คือขี่รถกลับมาถึงที่บ้านแล้ว กลับมาถึงบ้านในสภาพที่หมดแรง และในคืนนั้นเขาก็ไข้ขึ้นสูงจนต้องเข้าโรงพยาบาล ใช้เวลาพักรักษาตัวนานอยู่หลายวันกว่าที่จะรู้สึกดีขึ้น หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลคุณป้อมก็รีบเดินทางไปทำบุญเลยครับ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่เคยกลับไปรับงานเส้นทางเส้นนั้นอีกเลยไม่ว่าจะได้เงินสักเท่าไหร่ไม่ว่าใครจะโทรมา เพราะเขารู้ดีว่าถ้าในค่ำคืนนั้นเขาไม่มีสติ บางทีเขาอาจจะกลับไม่ถึงบ้านก็เป็นได้ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวเรื่องนี้จากคุณป้อมมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นและขนหัวลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า ยังมีถนนอีกหลายเส้นในเมืองไทยนะครับที่หลังจากได้ฟังเรื่องราวแบบนี้แล้วมีอีกมากมายเลยครับถนนเส้นเปลี่ยวที่พวกเราเองก็คาดไม่ถึง โดยเฉพาะคนต่างที่ต่างถิ่นแบบเราด้วยแล้วถ้ามีโอกาสได้ไปใช้ในช่วงตอนกลางดึกก็คงไม่มีใครรู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างแต่สุดท้ายแล้วพื้นฐานของความปลอดภัยนั่นก็คือการขับรถอย่างไม่ประมาทนะครับเพราะถ้าเราขับรถด้วยความระมัดระวังผมเชื่อว่าไม่ว่าคนหรือผีก็คงทำอะไรเราไม่ได้อย่างแน่นอนล่ะครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างน่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ